นิ มะยัง ภันเต
มะตะกะภัตตานิ
มะตะกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะตะกะภัตตานิ
มะตะกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัญเจวะ
อัมหากัญเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัญจะ
อาทีนัญจะ
ญาตกานัง
ญาตกานัง
การกตานัง
การกตานัง
สัพพสัตตานัง
สัพพสัตตานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ นิพพานายะ
นิพพานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มะตะกะภัตตาหาร
มะตะกะภัตตาหาร
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ต้นบุญ
ต้นบุญ
บำรุงบวรพระพุทธศาสนา
บำรุงบวรพระพุทธศาสนา
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
โปรดจงรั
โปรดจงรับ
มะตะกะภัตตาหาร
มะตะกะภัตตาหาร
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ต้นบุญ พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
เพื่อประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุษย์
คือสุขในมนุษย์
สุขในสวรรค์
สุขในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติๆ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติๆ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แก่
ให้แก่
คุณพ่ออุ้ ยล
คุณพ่ออุ้ยลี
ี คุณแม่อุ้ยคำแพ
คุณแม่อุ้ยคำแพ
ง บุพาสิร
ง บุภาสิร
ิ พ่อบุญกอง
ิ พ่อบุญกอง
พ่อบัวทอง
พ่อบัวทอง
แม่กาสี
แม่กาส
เด็กหญิงจอมศรีบุพาสิร
ี เด็กหญิงจอมศรีบุภาสิร
ิ ร้อิยตีชมตะสุวรรณ
ร้อยตรีสมตสุวรรณ
พ่อวันดีแม่อุทา
พ่อวันดีแม่อุทา
สังขะเลิศ
สังฆเลิศ
พ่อคำสอน
พ่อคำสอน
แม่ดวงสายมายา
แม่ดวงสายมายา
เป็นต
เป็นต
้นและขออุทิศให
้ น และข้ออุทิศให้
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูปัชฌาย์อาจารย์
ครูประชาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดาลูกหลาน
บุตรธิดาลูกหลาน
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ด
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
พร้อมทั้งบุรพช
พร้อมทั้งบุรพชน
น บุรพาจารย์
บุรพาจารย์
เทวดาอารักษ์
เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเว
ร ผีสางวิญญาณ
ร ผีสางวิญญาณ
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
พระภูมิเจ้าที
พระภูมิ่เจ้าที
พระแม่นางธรณ
่ พระแม่นางธรณ
ี ตลีอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ขอจงรับทราบ
ขอจงรับทราบ
และอนุโมทนาสาธุการ
และอนุโมทนาสาธุการ
ในผลแห่งทาน
ในผลแห่งทาน
ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหมือนกับตนทำเอง
เหมือนกับตนทำเอง
ถ้ามีความท
ถ้ามีความท
ุกข์ ขอใหุ้พ้นจากท
กข์ ขอใหุ้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล
ถ้ามีความสุขอยู่แล
้ว ขอ้ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในการทุกเมื่อ
ในการทุกเมื่อ
จงทุกท่านทุกคนตลอดไป
จงทุกท่านทุกคนตลอดไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของ
การให้สิ่งของ
ขอจงใให้สำเร
ขอจ็งให้สำเร็จ
จ ซึ่งอาสวักข
ซึ่งอาสาวะไข
ย สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
โย โหตุ
อ้าวเข้าถวายเด้อ ถวายผ้าไตรก่อนบ่เอามา บ่เอาบ่เป็นหยัง เครื่องบุญคือเก่านั่นล่ะ อ้าวหนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาถวายต้นบุญเด้อ อยู่ใกล้ที่ใดก็ถวายได้เลยเด้อ ตรง หลวงปู่พระครูสุนทร องค์แสดงธรรมก็ได้เด้อเอาเตรียมสาธุการพร้อมกันเอาเดี๋ยวนี่มามองกลางนั่นแน่นี่ ถ้าสาธุพร้อมกันเอาประจำที่ประจำที่
พนมมือไว้นำกันเด้อ
เอา เตรียมสาธุการพร้อมกันหนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ อันนี้ต้นของไผแม่สอนเนี่ย อ๋อบันหาดแพงเนาะ เอาถวายภัตตาหารเด้อกินจะได้บกจกจะได้ลงจกจะได้ขาด คำว่าเกินขาดแรงง่ายเข่าขาดแรงแกงขาดหม้อ อดอดอยากอยากจะได้พบได้พอมาโยมแม่ชฎาพรเนี่ยถวายด้วยกันขยับมาโยม เอาหนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาถวายเจดีย์น้ำดื่มเด้อ คนนะ น้ำดื่มก็เอามาเก็บเป็นเจดีย์
ของทิดกูแม่นบ่นี่น่ารัก แม่นบ่กู100 แพ็คนี่แหม แม่นอยู่ตัว
แต่ละตัวเพิ่น
เอาสาธุพร้อมกันเด้
เอาหนึ่งสองสาม
อ
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาขึ้นนั่งประจำที่ซะก่อนเด้อค่อย